สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Garden นะครับ วันนี้นะครับก็มาในสภาพอากาศกันอีกแล้วนะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับ Garden นะครับ วันนี้ก็มาในสภาพอากาศกันแล้วทุกคน ซึ่งวันนี้ก็มาในสภาพอากาศกันอีกแล้วนะทุกคน วันนี้ก็มาในสภาพอากาศกันแล้วทุกคน วันนี้ก็มาในสภาพอากาศกันแล้วทุกคนนะครับ ตอนนี้เนี่ยทุกคนเราก็จะมาที่สภาพอากาศกันนะทุกคนนะครับ มากันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับมีข่าว เรื่อง นั่นว่าจะเกิดพายุฝนอะไรนั่นก็มีโอกาสเป็นความจริงเหมือนกัน อ่าทุกคนนะครับ วันนี้เราจะตั้งกล้องให้เป็นแนวนิ่งนะครับไม่ต้องจับเลยนะสำหรับวิธีนี้นะครับ แต่นะคะทุกคนก็ต้องเคลื่อนไหวให้น้อยหน่อยไม่งั้นของอาจจะถล่มลงมาได้นะครับ สภาพอากาศนะทุกคนนะครับ วันนี้นะทุกคนนะครับ ลมนะครับอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบห้าจุดหก องศา ระดับความสูง ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ เมตรแล้ว นะครับ แปลว่าน่าจะเคยอยู่ความสูง แบบนี้มาก่อน ก็เลยมันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไประดับความสูงที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่บอกในกล้อง ที่ตัวอักษรมันบอกเป็นความจริงนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะตั้งรูปแนวไว้ทิ้งไว้เลยนะครับ สิบสอง นาทีนะทุกคนนะครับ แต่เวลาเราปิดเวลาตั้งแต่วันที่สิบถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม หากคุณไม่ได้เปลี่ยนสภาพอากาศช่วง หนึ่งช่วงเวลา คุณต้องชดเชยเพิ่มหนึ่งช่วงเวลา และได้ไม่เสียเปรียบเวลาเขานะครับ อันนี้เฉพาะวันที่สิบถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะ เออ เพราะอะไร เพราะว่ามันจะไม่ มันจะ มันจะทำให้เวลา ติด มันจะทำให้เวลาเราหลอกติดค้างอีก คลิปหนึ่งก็ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ นาทีแล้วนะครับ ถ้าไปชดเชยตอนหลังมันก็จะเสียเวลาทั้งหมด แล้วคุณก็จะไม่มีเวลาอัปเดตได้ทันนะครับ แล้วคุณก็ต้องแถมก็ต้องเหนื่อยในการพูดอีกนะครับ ดังนั้นนะครับ สิบเก้า วันนี้ทำยังไงให้ ปกตินะครับ สิบเก้า วันนี้เราทำอะไรให้แบบปกติสมบูรณ์นะครับ วิธีที่จะพักวิธีที่จะเข้าห้องนั้นได้ก็คือ หนึ่งนะครับ ต้องเอา สายไฟออกให้ได้ถึงจะสามารถเข้าห้องนั้นได้ ถ้าคุณเอาออกไม่ได้ คุณก็เข้าห้องไม่ได้เหมือนกัน สอง ปีนหน้าต่างไปอีกห้องหนึ่ง วิธีนี้อาจจะต้องใช้ความอันตรายหน่อย แต่ก็ทำได้ ใครทำได้ก็ได้รอดเข้าห้องนั้นได้ นะครับ แล้วคุณต้องเปิดประตูให้ได้ด้วยนะเพราะประตูนั้นมันก็ล็อกได้เหมือนกัน ใช้สายไฟล็อกแต่มันก็ล็อกเป็นพ่วง เปิดไม่ได้คุณก็เข้าไม่ได้เหมือนกัน วิธีสุดท้ายคือเข้าทางหน้าต่างหน้าต่าง ก็เป็นวิธีหนึ่งที่คนจะเข้าไปได้แต่ ต้องเปิดให้มันกว้างๆถ้าเราเปิดไม่กว้างคุณก็จะเข้าไม่ได้เหมือนกัน นะครับนั้นหน้าต่างก็ต้องมีความกว้างให้พอพอเพียงนะครับ ไม่งั้นมันก็เข้าห้องไม่ได้หรอก จริงไหม เออนะครับ โอเคทุกคนนะครับแชร์ค่ะแชร์สามวิธีที่จะให้เราเข้าห้องนั้นได้ นะครับ ทำยังไงก็ได้ให้เราสามารถเข้าห้องนั้นได้แบบเราไม่แบบไม่ติดอันตรายอะไรเลยนะครับ บอกเลยว่าสภาพอากาศนะทุกคนนะครับยิ่งอากาศร้อนหัวก็ยิ่งคนก็จะได้ผ่าทานกันนะครับ นะครับในอดีตนะทุกคนประเทศไทยนะครับ ตั้งแต่ นะครับ ก่อนจะเข้าปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ นะครับก่อนจะเข้าปี สองพันยี่สิบสาม นะครับประเทศไทยก็เกิด เรียกว่าปรากฏการณ์ฤดูหนาวอย่างรุนแรงนะครับทำให้ประเทศไทยมีอุณหภูมิติดลบได้ต่ำสุดถึงติดลบ เจ็ดสิบสาม องศานะครับ นะครับ บอกเลยว่านะครับ และวันที่หนาวที่สุดนะครับของปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือไปตรงกับวันที่ สิบสาม มกราคมพอดีด้วยนะคำว่าวันที่ สิบสาม ก็คือเป็นวันที่ที่เป็นเลขที่ไม่ดีนะครับ เป็นเลขที่ดีนะครับก็เลยไปอยู่ในเดือนแรกเลยนะครับ ก็เป็นวันที่อากาศเลวร้ายที่สุดด้วยนะครับ โอเคเลยนะครับ เช่นอากาศหนาวที่สุดในวันนั้นเลย สองนะครับ นะครับฤดูหนาวนะฮะทุกคนนะครับ ยังคงตาถึงตลอดนะครับ ฤดูหนาวของปีนี้แหละ อุณหภูมิต่ำสุดต่ำมากถึงติดลบสามร้อยเก้าจุดศูนย์องศาเลย ถือว่าอย่าเยือกมากทุกคนครับ อยู่ยังไงก็ ไม่ร้อนเลยไม่ช่วยให้ร้อนเลยมีแต่ความเย็นอย่างเดียวที่เย็นมากๆนะครับ นะครับ นะครับ วันวันที่สิบถึงยี่สิบเก้าถ้าคุณอัพลืมอัปเดตหนึ่งช่วงเวลา คุณจะต้องชดเชยเพิ่มด้วยนะครับเวลาที่จะอัปเดตสภาพอากาศเช่นถ้าจะอัปเดตปกติเราจะอัปเดตคลิปละครั้ง แต่ จะเป็นสองครั้งเลยนะครับ ถ้าถ้าวันไหนชดเชยอ่ะถ้าชดเชยหนึ่งคลิปที่เสียไปก็ ก็ต้อง เพิ่มให้อีกหนึ่งนะครับ โอเคเลยนะครับ และคุณต้องอัปเดตสภาพอากาศก่อนเวลา หกโมงสี่สิบห้านาทีนะครับ หลังจากนั้นไปนะครับคุณจะไม่อัปเดตคุณจะไม่มีสิทธิ์อัปเดตแล้วและคุณต้องไปอัปเดตในช่วงเวลาสองทุ่มแทน หรือเวลาที่เราจบ YouTube แล้วนะครับ ถ้าพอเขาไปต่างจังหวัด อย่างเงี้ยไปนานค้างวันอย่างเงี้ย ก็ อัปเดตสภาพอากาศช่วงเวลาไหนก็ได้ทุ่มหนึ่งก็ได้เพราะคุณมีเวลาดู YouTube ได้มากขึ้นเป็นสามทุ่มนะครับที่จะต้องจบ YouTube ส่วนวันไหนวันหยุดๆเนี่ยก็จะสามารถดูได้ อีกสามสิบนาทีนะครับรับเวลาไปเลยนะครับนั่นนะครับ ก็คือว่า ถ้าเราดู YouTube เวลาทุ่มหนึ่งใช่ไหม และหนึ่งชั่วโมงต่อมา คุณก็ยังมีเวลาได้อีกนะครับจนกว่าข่าวพระราชสำนัก จะออกมานะครับ นะครับแต่ยังไงนะครับ คุณสามารถดู YouTube ได้นานเท่าไหร่มาบอกกันนะครับถ้าพ่อเขาอยู่บ้านหรือใครอยู่บ้านเนี่ย นะครับ ลาดู YouTube ก็เริ่มต้น ที่เวลาไหนก็ได้แต่ไม่เกินหนึ่งทุ่ม ไปจบที่สองทุ่มจบนะครับไม่มีการดูเพิ่มยกเว้นจะลงคลิปได้แต่คุณต้อง มีการ ปฏิวัติใหม่นั่นเอง สองนะครับเมื่อเขาไปทำงาน คุณสัมถ้าพ่อเขาไปทำงานคุณสามารถดูคลิปได้แค่ช่องที่เราลงได้เท่านั้น ช่องไหนก็ได้ที่เราลงเท่านั้นแม้จะเป็นหลายปีมาแล้ว หรือเครื่องใช้มือถือเครื่องอื่นก็ลงได้ไม่ไม่เสียเปรียบ เรื่องที่สามนะครับ ถ้าพ่อเขาไปทำงานถ้าเขาไปต่างจังหวัดนานค้างวัน คุณสามารถดู YouTube ได้ถ้าเป็นวันธรรมดา ถึงสามทุ่มเท่านั้น หรืออาจจะมากกว่านั้นแต่อย่าเกินเลย อาจจะมากกว่านั้นแต่อย่าเลยสิบถึงสิบห้านาที แต่เวลาเฉลี่ยเขาไม่ให้เลยเกินสิบนาที สี่นะครับถ้าวันไหนเป็นวันหยุดนะครับคุณสามารถดูได้เพิ่มอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วคุณก็จบนะครับ นั่นแหละนะครับ นี่คือ การที่เราทำแบบ แบบเป็น YouTube ทำแบบเอามันคลิปมันอาสไตล์อย่างเงี้ยนะครับ ภาพมันเริ่มเคลื่อนไปนะทุกคนนะครับ เอาแบบพอมองเห็นชัดๆนะทุกคนนะครับ เราตั้งภาพนิ่งไว้นะครับจะได้แบบเรานั่งพูดสบายเลยนะไม่ต้องแบบต้องมานั่งทางถือมือถือพูด นะครับ วันนี้เป็นวันที่หกตุลาคมแล้วนะครับคุณอนันต์เขาบอกว่าจะสอบวันที่เจ็ดกับแปดนะครับก็แปลว่าวันที่เจ็ดกับแปดเขาจะสอบนะครับ แต่เขาจะมาวันที่เก้าแล้วนะที่คุณอนันต์เขาบอกนะครับ ก็จะทำอะไรไม่รู้แหละอาจจะ ครูเขาอาจจะ มีอะไรให้บอกก็ได้นะครับอาจจะมีอาจจะ มีอะไรบอกก่อนปิดเทอมนะครับเป็นวันสุดท้ายของวันที่เก้าที่คุณอนันต์เขาบอกมานะครับ ดังนั้นคุณอนันต์เขาก็จะ ทำคอนเทนต์เหมือนกันเลยนะครับที่เขาจะทำนะ และใครจะอยู่ในบ้านด้วยก็คือ คนที่อยู่ในบ้านก็คือคุณอนันต์ใช่ไหมจาเด้นหรือเรา และอีกคนนึงก็คือเอนเดอร์นะครับที่เขาก็จะอยู่บ้าน ร่วมกันนะครับ นะฮะ เวลาเขาทำคอนเทนต์เขาก็ จะทำร่วมกันนะครับ คนแรกคุณอนันต์ใช่ไหมสองคือเราสามก็คือเอนเดอร์นะครับให้เขามาอยู่นะครับวันนี้อัปเดตสิบสองนาทีเลยนะครับไม่ต้องสิบเอ็ดนาทีนะสิบสองนาทีนะ นะครับ ความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่ดูได้ก็คืออากาศเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็นั่นนะครับ ถ้า แดดออกแล้วตอนเช้าแดดออกแรง ไม่มีเมฆแต่ตอนบ่ายเย็นไปมีฝนก็แปลว่าสภาพอากาศมีความผิดปกติแปลว่าสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว นะครับ สองก็คือ ถ้า ตอนเช้าฝนตกใช่ไหม ตอน ตอนเที่ยงบ่ายๆมาแดดก็มาแล้ว นั่นแปลว่าสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเช่นกันแปลว่า สภาพอากาศมันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว สาเรื่องสาเหตุนี้ทำให้ทุกแทบจะทุกคนอ่ะ ถ้าไม่ได้ถ้ามีภูมิคุ้มกันที่ไม่แข็งแรงอาจจะป่วยบ่อยได้นะครับ ดังนั้นภูมิคุ้มกันต้องมาก่อนอันดับหนึ่งนะครับ ถึงจะสามารถโดดเด่นในเรื่องทักษะความเสริมความงานความทักษะ เรื่องภูมิคุ้มกันที่ร่างกายแข็งแรง ทำไมออกกำลังกายจะสร้างสามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายได้นะครับดังนั้นดูแลตัวเองเด้อเดี๋ยวหน้าฝนจะสิ้นสุดแล้วอีกสามวันเอง ถ้าทุกคนไปบ้านนะครับฝากไม่ได้ก็กด subscribe ไปให้เป็นกำลังใจกับการ์เด้นนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะอัปเดตใหม่ของเราเลยขอบคุณครับ
อย่าลืมว่าสภาพอากาศอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับ ดูแลร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ ใครป่วยบ่อยก็แปลว่าภูมิคุ้มกันอ่อนแอ ใครแทบไม่ได้ป่วยเลยก็แปลว่าภูมิคุ้มกันมีความแข็งแรง ดังนั้นขอให้ทุกคนมีภูมิคุ้มกันแข็งแรงกับหน้าฝนจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ขอบคุณครับ